กับช่ององุ่นฟันนี่นั่นเองวันนี้นะคะเราจะมาเล่น แมปเก้าสิบเก้าคืนนั่นเอง ตอนนี้นะคะมันเป็นแบบใกล้ช่วงฮาโลวีน
ปื้มอยู่ที่ไหนอะ
เราอยู่ที่บ้านนี้
นั่นเองเนาะ เล่นไปเลย
ทำไมบ้านมืดจัง
กด
แต่ตอนดึกตอนดึก
ไปกันเลยโอ้โห อันนี้คือเราเล่นครั้งแรกนะคะเนี่ย อ่ะ เล่นสองคนจะไหวเหรอเบคอนเบคอนปะทะเบคอนอุ้ย
ปื้มอยู่ในห้องเหรอ
แกออกทำไมอะแกไม่อยากเล่นกับเราหรือว่าอะไร อุ้ยเอาอันนี้ก็ได้ เราขออยู่กับเธอหน่อยอ๋อเขาอยากอยู่คนเดียว โอ้ย อยู่ด้วย โอเค ถึงเราจะกากเราไม่มี Robux แต่เราก็ ใจแต่เราก็ชอบนะ ทุกคนมาดูกัน ฝีมือของเราจะได้อยู่ไหม ค้นหาเด็ก ไปกันเลย ตื่นเต้นอยู่นิดนึงแต่ก็กลัวกวาง ก่อนค่ะ ไปกัน ไปตัดไม้กันจ้าตัดไม้ทำลายป่าไม่ดี มีแค่
เรื่องถือกล้องให้หน่อย
ตัดนิ้ว เนาะ
ถือให้มันเห็นนะโอเคไหม ถือให้มันเห็นนะถือแบบเนี้ยอ่ะจับไว้
โอ้ยเร็วๆดิว่า สวิงสวิงสวิง
ถือให้มันเห็นอันนี้เห็นอันนี้
สวิงก่อนเออ กว่าจะได้ไม้นี้ก็ไม่ได้หายากนี่
เออ ถือไว้ถือไว้ถือไว้พี่จะไป
เนาะ
ถือไว้ให้มันเห็นนะอ่ะถือประมาณนี้
เนาะ เออจะตัดยากทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจปะทุกคนไป คือไม่มีใครวิ่ง คือไม่มีใครวิ่งเพื่อที่จะไปเติมไฟกันเลยเหรอ เออไม่มีใครรีบเติมไฟกันเลย มีแต่ฉันคนเดียวเนี่ย นึงสู้ฉันทรมาน แต่ก็อยากเจอคุณย่าสีสมรอยู่นะ แต่คือ
อ่ะออกมาออกมา
ทุกคนก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะว่า
ออกมาไม่
คือเราเป็นเด็กอ่อน เด็กเพิ่งเกิดใหม่ ไม่ได้อาบน้ำร้อนเหมือนคุณคุณย่าสีสมรอะ มาแล้วจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไปนะคะเราจะไปหา อะไรทำ ไปกันเลยไปกันเลยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วก่อน
ฮะ อะไรนะ ฮะ ว่าไงนะฮะไม่ได้ยิน
รอ
ฮะไม่ว่าไงนะฮะบ่ได้ยิน
เฮ้ยตอนนี้เขายังไม่ตื่นนะ ยังไม่โผล่หัวออกมาเลย เฮ้ยทุกคนกลัวหลงอะ <laughs> อาจใจเพียงแค่ เข้าใจเธอเพี เพื่อนเรามาช่วยแล้วหมาป่าแตนตอดปีอันตัวไหนก็เข้ามาเลย หมาป่าติดบั๊ก เออ หมาป่าติดบั๊กหมาป่าติดบั๊กเพื่อนก็เป็นอะไรเนี่ยหมาป่าแค่ติดบั๊ก อะไรอ่ะบ้านใครอะบ้านแตนตอดปีอืม no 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 พูดไม่ได้
ชี่เป็นไหมอ่ะ
เปิดหีบกันเลยช้า โอ้ยหนึ่งหนึ่งร้อยวันพันปีต่ออุ้ยไม่อยากได้อยากได้ไฟฉาย ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยว่า ไฟฉายอยู่ไหน ฮิ อ้ายหมาป่าโดนหมากัด โอ้ยกลางคืนจะมาแล้วไปแล้วเดี๋ยวกวางขากูกลางเขาไปกลางเขากลางเขาเดินมาเลี้ยวมาเลี้ยว มาแล้วกลางคืนจะมาแล้ว ทุกคนคือไม่มีใครรีบเลยตอนนี้คือกลางคืนจะมา
เดี๋ยวมาต่อให้นะคะท่านผู้ชม